Run นี่ RSIR ก็ Resistance Start Induction Run จำก็ได้ไม่จำก็ได้ <laughs> หรือว่ายังไง ก็เป็นวงจรที่นะฮะเป็นคอมขนาดเล็กนะคอมเพรสเซอร์ก็ไม่เกิน1/3แรงม้าเช่นตู้เย็นตู้น้ำเย็น ก็อย่างเมื่อกี้ฮะตัวนี้มี overload protection ตัวนี้คือตัวไหนครับ ตัวนี้คือตัวไหนครับ แล้วก็ current relay คือตัวไหนครับจำไว้นะ overload protection current relay ผมจะให้ดูนะคือตัวไหนครับ คือตัวนี้อยู่ไหนเนาะ เอาเข้าไปนี่ไงครับ นี่คือ current relay นะครับ overload protection ของมันก็คือตัวไปไหนแล้ว ตัวนี้ นี่จำไว้นะสองตัวนี้เองนะครับต่อเลยไฟวิ่งเข้าทางไหนครับนี่ไฟวิ่งผ่าน overload protection นะครับ อันนี้คือมันออกมาจาก magnetic แล้วนะ ฝั่งนี้คือตูด magnetic นะฮะ ท้าย magnetic นะฮะ เดี๋ยวพูดตูดเนี่ยมันไม่เพราะเองไฟเข้าคอย magnetic นะ ผ่าน thermo มาผ่าน high ผ่าน low ผ่าน timer มาแล้ว ผ่านคอย magnetic มาแล้วนะ ปึ้งคอย magnetic ทำงานนะ โหลดหรือว่า main ก็ต่อไฟ magnetic magnetic ก็ต่อไฟให้เข้าทางนี้นะครับ ไฟและ neutral นะไลน์วิ่งเข้ามาผ่าน overload เข้าขา 4วิ่งไปฟืบตอนนี้เป็นในคอมแล้วนะครั้งนี้คือในคอมนะฮะ เหมือนกันข้างในคอมแล้วนะฮะ ไฟวิ่งเข้าคอมขา 4 ผ่านขดลวดสตาร์ท ไฟส่วนหนึ่งก็มาผ่านขดลวดสตาร์ท อีกไฟอีกส่วนหนึ่งก็วิ่งไปเหมือนกันนะเพราะต่อถึงกันก็ผ่านขดลวด run ในคอมเพรสเซอร์วิ่งมา ผ่านขดลวดสตาร์ทก็วิ่งผ่านออกมาที่ขั้ว S นะผ่านออกมาขั้ว S แล้วก็ผ่าน contact ของ current relay แล้วก็ไป neutral นะมอเตอร์หมุนจังหวะเดียวกันนะขด run ของคอมเพรสเซอร์ขั้วขด run ขั้วขดลวด run ก็วิ่งมาเหมือนกันไฟก็วิ่งมาผ่านออกมาที่ขั้ว R แล้วก็เข้าไปที่ current relay แต่ไม่ได้เข้า contact นะฮะ เข้าคอย คอย current relay งึงงึงงึงหมุนหมุนรอบแกน contact เขาเรียกว่าแกน contact แล้วกันนะไฟหมุนฟูฟูฟูแล้ววิ่งออกมาหา neutral ครบรอบมอเตอร์หมุน หรือว่าเรียกว่ามอเตอร์คอมเพรสเซอร์หมุนนะพอหมุนปั๊บ นะ contact นี้ต่ออยู่นะพอหมุนป๊อป ไฟผ่านตรงนี้เกิดสนามแม่เหล็ก เกิดสนามแม่เหล็กแล้วเกิดแรงเขาเรียกว่า กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านขดลวด2เส้นนี้แล้วมาผ่านขดลวดเส้นนี้ ลายเดียวกันผ่านขดลวด ซึ่งมีความต้านทานต่างกันอันนี้ขดลวดมันเล็กนิดเดียวนะฮะ ค่าความต่างศักย์มีน้อย สักพัก พอไฟฟ้าวิ่งผ่านตัวนี้สักพักประมาณ3วิไม่เกิน5วิ มันก็จะมีสร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะเพราะค่าความต่างศักย์ของนี้มันน้อยกว่านี้ นะมันก็เลยดึง contact อันนี้ให้จาก ตกลงมาปึ้งเกิดสนามแม่เหล็กดึง contact นี้ให้จากมาปึ้ง พอจากมาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ พอจากมาแล้วไฟที่วิ่งผ่านขดสตาร์ท ก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ จะเหลือเฉพาะไฟที่ผ่านขด run แล้ววิ่งมาหา neutral นะครับ ลักษณะการทำงาน RSIR นี้ ขดสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์จะทำงานแค่ช่วงสตาร์ทแรกๆเท่านั้น ประมาณ3วิ นะ จากนั้นก็จะเหลือเฉพาะขด run ที่ทำให้มอเตอร์ของคอมเพรสเซอร์หมุน แล้วไฟก็ มาผ่านที่คอยล์ของ current relay เพื่อเข้า neutral แค่นั้นเอง นะครับขดสตาร์ททำงานแป๊บเดียวขี้เกียจเนาะ <laughs> แค่ช่วยสตาร์ทแค่นั้นเองนะครับเพราะขดสตาร์ทค่าความต้านทานมันก็จะเยอะกว่าขด run นะช่วยสตาร์ทก็พอจากนั้น current relay ก็ตัดออกโดย current relay ไฟก็จะวิ่งเข้าฟืบขดเดียวไปหมุนติ้งติ้งติ้งไป นะครับ นี่คือ วงจรสตาร์ทคอมเพรสเซอร์1เฟส220 โวลต์แบบ RSIR Resistance Start Induction Run ก็ใช้กับคอมขนาดเล็ก ตู้เย็นตู้แช่นะครับ 2 คล้ายๆกันเลย ไม่คล้ายอ่ะเหมือนแหละเหมือนเลยนะแต่ จาก RSIR เป็น CSIR เมื่อกี้ Resistance เปลี่ยน Resistance เป็น Capacitor เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อกี้ 1/3 แรงม้า แต่อันนี้มากกว่า 1/3 ก็คือ ประมาณ 3/4 แรงม้า ยังไม่ถึง 1 แรงม้าเลย นะเพราะมัน มีแรงม้ามากขึ้นแรงม้าของคอมเพรสเซอร์มากขึ้น มันก็เลย เพิ่มอะไรมาครับเพิ่มอะไรมาครับ current relay เหมือนเดิม overload protection เหมือนเดิมเพิ่มอะไรมาครับ มันเพิ่ม cap start มาครับเนี่ย อันเมื่อกี้ ขดนี้ช่วยสตาร์ทขดเดียวเลยช่วยให้มอเตอร์ของคอมเพรสเซอร์หมุนแต่ พอแล้ว แต่พอแรงมากขึ้นตัวใหญ่มากขึ้นขดสตาร์ท เหนื่อยว่ะ ขอตัวช่วยเลย มันใหญ่ขึ้นกินกระแสมากขึ้นก็เลยเอา cap มาช่วยในการสตาร์ท แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไฟวิ่งปื๊บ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 ผ่าน cap cap เก็บประจุช่วยสตาร์ทตึ้งตึ้งหมุน ผ่าน contact ไปหา neutral หมุนใช่ไหมอีกเส้นหนึ่งก็ผ่านขด run ออกมาผ่าน current relay หมุน แล้ว3วินาทีเช่นกันนะเกิด อำนาจความต่างศักย์ของขดลวดแล้วเกิดสนามแม่เหล็กทำให้ดึงแกน เหล็กอันนี้ลงมาปึ้ง contact ก็เลยจาก cap start ก็จากก็หยุดทำงานขดสตาร์ทก็หยุดทำงานเช่นกันทำงานเฉพาะขด run ของคอมเพรสเซอร์เท่านั้น นะแต่มันใหญ่มากขึ้นก็เลยเพิ่ม cap start มาช่วยในการสตาร์ท3วิจาก ทำงานแค่นี้ไอ้2ตัวนี้นะ cap start กับไอ้ขดสตาร์ทเนี่ยทำงานแค่ตอนคอมสตาร์ทแรกๆกันนั่นเองนะ <laughs> ตอนแรกๆสตาร์ท3วิ ทำงาน3วิหยุด เมื่อคอมตัดพอคอมเริ่มสตาร์ททำงาน3วิหยุดทำงานน้อยจังเลยอ่ะนะเหนื่อยแทนขด run แล้วเกินเกิดมาเป็นขด run เนี่ยลำบากทำงานตลอดนะฮะขดสตาร์ทกับ cap start นี่ทำงานแป๊บเดียวเองนะเกิดมามีบุญทำงานแป๊บเดียวก็ได้พักผ่อน <laughs> นะครับก็เข้าใจกันตามนี้อันนี้เรียกแบบ CSIR Capacitor Start Induction Run 2แล้วนะต่อไปแบบที่3ซึ่งเราจะเจอบ่อยและ ใช้กันอยู่ แพร่หลาย ใช้กันอยู่แพร่หลาย ไม่ใช่จังหวัดแพร่นะจังหวัดอื่นก็ใช้ <laughs> ใช้กันอยู่แพร่หลาย ก็คือแบบ PSC ก็ไม่ต้องไปจำมันหรอกหรือจะจำก็ได้ ส่วนมากผมอบรมไปไม่รู้กี่รุ่นแล้ว 10-20 รุ่นแล้วผมถามว่าวงจรเนี่ยแบบเนี้ยคือวงจรอะไรชื่ออะไรไม่รู้พี่แต่ผมต่อได้ เพราะผมเห็นเขาต่อกันอยู่ ถ้าถามว่า PSC เหรออ๋อพี่ PSC แล้ว PSC ย่อมาจากอะไร ก็เกาหัวกันแยกแยกอะไรวะ PSC นี่ครับ Permanent <laughs> Split Capacitor Permanent Split Capacitor โอ้ผมไม่จำเลยพี่จำ PSC ก็พอแล้วง่ายดีอะไรแล้วแต่ <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญ แต่ใครมีความจำได้ก็ดี เผื่อเอาไปสอบ แต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยผมต่อวงจรได้แล้วผมจำวงจรได้ผมจำชื่อมันได้จำตัวย่อได้ PSC พี่ PSC คือ Permanent Split Capacitor โอ้โห คนฟังก็จะตะลึงนิดนึงอันนี้มันเก่งนะที่ไหนได้กูเพิ่งท่องมา <laughs> แล้วก็จะดูดีน่าจะดูดีอ่ะหลักการทำงานนะครับตัวนี้ overload ยังมี แต่อาจจะไม่ใช่ overload หน้าตาเหมือนexternal overload เมื่อกี้ อาจจะเป็น overload ของ magnetic หรือเป็น overload อย่างอื่น ก็ได้ นะครับ แต่จะไม่มี current relay แล้ว เพราะมันใหญ่ขึ้นนะอันนี้ไม่ถึง1แรงนะ3 4ตัวนี้ขนาด1แรงม้าขึ้นไปเห็นไหม ขนาด1แรงม้าขึ้นไป แล้วเปลี่ยนจาก cap start เป็น cap run แล้วเอา current relay ออกแค่นี้ คอมเพรสเซอร์ใหญ่ขึ้นนะขั้ว CSR ยังอยู่นะ คอมเพรสเซอร์ก็ต้องมีอยู่แล้ว นะครับ PSC นะ Permanent Switch Capacitor อ่ะทำงานยังไงครับ ตัวนี้สำหรับ1แรงม้าจนถึงประมาณ5แรงม้า นะครับไฟวิ่งผ่านเข้ามานะออกจากตูด magnetic ไอ้ท้าย magnetic เข้าขด C เอ้ยเข้าขั้ว C เข้าไปในคอมเพรสเซอร์เข้าไปในขดสตาร์ทผ่านขดสตาร์ทมาขั้ว S ผ่าน cap run cap run เก็บประจุปล่อยเก็บประจุปล่อยนะวิ่งไปหา neutral จังหวะเดียวกันนั้นที่มันไฟแวะเข้ามาหาขดสตาร์ทมันก็วิ่งไปหาขด run เช่นกัน แล้วออกมาหาขั้ว R แล้ว วิ่งตรงมายัง neutral การต่อวงจรแบบนี้ ขดสตาร์ท ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเปรียบขด run อีกแล้ว เพราะมันไม่ได้ตัดออกมันจะทำงานตลอด เผลอๆทำงานหนักด้วยเพราะว่าไฟก็จะวิ่งเข้า cap start เอ้ย cap run และ cap run ก็จะเก็บไฟปล่อยเก็บประจุปล่อยเก็บประจุปล่อยช่วยให้ หมุน นะโรเตอร์ของขดลวดคอมเพรสเซอร์นี่หมุนอยู่ตลอดเวลาทั้งสองขด หมุนขดเดียวไม่ได้เพราะแรงม้ามันมากขึ้น แล้วถ้ามีตัว run capacitor ช่วยจ่ายกระแสไฟเรื่อยๆนะช่วยมันวิ่งเรียบวิ่งสม่ำเสมอ นะและสังเกตดีๆ1แรงถึง5แรงเนี่ย พื้นฐาน standard นะ ในระบบน้ำยา จะต้องเป็น cap tube เท่านั้น นะที่ ก่อนเข้า fan coil จะต้องมี cap tube ไม่ว่าจะฉีดนอกหรือฉีดในก็แล้วแต่ จะเป็น cap tube นั่นคือ 1-5 แรง ก็ต้องต่อวงจรแบบนี้มี cap run ตัวเดียว มี cap run ตัวเดียวต่อง่ายเจอบ่อย 1-5 แรงเราจะเจอแอร์ เยอะ นะก็ประมาณอะไรอ่ะ ตัน2ตัน3ตัน12,000 18,000 20,000 24,000นะจนถึง 30,000 หรือ 36,000 แต่หลัง 36,000 ไปแล้วนี่ก็อาจจะเป็นวงจรนี้ ซึ่งเป็นวงจรที่4โอ้ยจะเอาเปรียบเทียบวงจรอื่นไม่ได้เลย นะ ซึ่งวงจรที่4นี้ ชื่อว่าวงจร CSR C ย่อมาจาก Capacitor S คือ Start R คือ Run Capacitor Start and Run Capacitor Start and Run ก็คือ cap Start และ Run อ่ะวงจรมีทั้ง cap Start และ cap Run เห็นไหม แล้ว วงจรนี้จะ มี potential relay เข้าไปด้วย potential relay เข้าไปด้วย และวงจรนี้ นะจะเป็นแอร์ที่ มากกว่า 5 แรงม้าขึ้นไป และ ถ้ามากกว่า 5 แรงม้าขึ้นไปในวงจรน้ำยาจะต้องนิยมใช้กับระบบน้ำยาที่มี expansion valve เท่านั้น ถ้าเป็น cap ไม่ต้องใช้วงจรนี้ถ้าเป็น cap tube ไม่ต้องใช้วงจรนี้ เป็นใช้วงจรนี้ แต่ถ้าเป็น expansion valve ซึ่งมากกว่าอาจจะ 36,000 38,000 ขึ้นไปก็จะใช้วงจรนี้ และคอมเพรสเซอร์ก็เป็นคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบ แต่มีแต่อีกนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอละ เพราะถ้าเดี๋ยวนี้แอร์เดี๋ยวนี้ถ้ามันมากกว่า 36,000 หรือ 40,000 48,000 พวกนี้ เขาก็จะไม่ใช้คอมลูกสูบกันละส่วนมากนะก็จะเป็นคอม scroll หรือจะเป็น3เฟสไปแต่ถ้าเป็น3เฟสก็จะไม่มีวงจรแบบนี้3เฟสก็จะเข้าเลย3เฟสโดยตรงไม่มี cap ด้วย มีแต่ magnetic และ overload เราจะเป็น timer แต่ระบบน้ำยาก็ยังมี High Low Pressure หรือ timer อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น single phase แล้วใช้คอมลูกสูบ ก็จะมี cap start cap run ด้วย หลายคนนะผมไม่เคยเจอพี่ ไม่เคยเจอเพราะเดี๋ยวนี้คุณมากกว่า 36,000 40,000 อะไรขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นคอมแบบ3เฟสไปแล้ว นะซึ่งมันก็อาจจะราคาแพงก็จริงแต่มันก็อาจจะใช้กระแสที่ต่ำกว่า และก็ประหยัดไฟฟ้า แต่ถ้าใครไปเจอแบบนี้แต่นี้ก็ยังมีขายอยู่นะ แต่ถ้าใครไปเจอไปซ่อมเจอแบบนี้ ก็ต้องรู้แล้วล่ะว่า potential relay มันใช้ เดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นเบิก potential relay เลยเพราะไม่เคยเจอแอร์รุ่นนี้แล้ว อ่ะถึงมีไม่มีก็ต้องเอาไว้ก่อนเผื่อเราไปเจอและมันเป็นพื้นฐาน หลักการทำงานของ CSR นะครับ วงจรน้ำยาก็จะใช้มี expansion valve ถ้าไปเจอวงจรน้ำยามี expansion valve คุณสันนิษฐานได้เลยว่ามากกว่า 36,000 และ ถ้าเป็นคอมลูกสูบรุ่นเก่าก็จะมีวงจรแบบมีทั้ง cap start และ cap run มี protection relay Protection relay มีไว้ทำไร ก่อนหน้านี้บอกไปแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายในวงจร ออกจาก magnetic single phase นะ ไฟวิ่งไปผ่าน overload protector หรือบางคนจะใช้เป็นฟิวส์ก็ยังได้เลย นะ ทีนี้มันจะไม่เข้าขา C ขาเดียวละ มันจะไม่เข้าขา C ขั้วเดียวละมันจะวิ่งไฟจะวิ่งถูกพ่วงมาที่ขา 5 ของ potential relay Potential relay จะใช้ด้วยกัน 3 ขาด้วยกัน 3 ขั้วแล้วกันไม่เรียกขาเนาะเดี๋ยวจะจำสับสนขาขั้วด้วยกัน ขั้ว 5 ขั้ว 1 และขั้ว 2 ดูดีนะ ไฟวิ่งเข้ามาหาขั้ว C ขั้ว 5 วิ่งมาพร้อมกันนี่แหละ นะ ไฟที่วิ่งเข้าขั้ว C ก็จะวิ่งเข้า ขดสตาร์ท ขด run ไฟวิ่งเข้าขา 5 ก็จะวิ่งเข้าคอยของ potential ให้จำไว้เลยนะครับว่า potential น่ะ การทำงานหรือต่อขั้วน่ะคล้ายๆกับ current relay เมื่อกี้เลย ไฟจะเข้าคอย นะออกจากคอยเสร็จ มาที่ขา 2 แล้ว มาที่ cap run ผ่าน cap run มา neutral ไฟเข้าขั้ว C ผ่าน cap start ออก cap start ออกขั้ว S มันงงแล้วเนี่ยออกขั้ว S ผู้สับสนมาที่ขา 2 ผ่าน contact 2 กับ 1 นี่เป็น contact นะ ผ่าน contact มาที่ขั้ว 1 แล้วผ่านขั้ว 1 มาที่ cap start ผ่าน cap start มา neutral หลายผ่านเหลือเกินนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะจังหวะในการไฟก็วิ่งผ่านขด ลวดขด run ในคอมพิวเตอร์นะออกมาที่ R อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดจำไว้เลยนะ ขั้ว R ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดเมื่อไฟวิ่งเข้า C ไปที่ขั้ว R แล้ว R ออกมาขั้ว R เนี่ยจะวิ่งไปหา neutral อย่างเดียวเท่านั้น จะไม่ผ่านอะไรอีกแล้วต้องจำไว้เลย นะครับ หลักการทำงานคือนะครับเมื่อไฟวิ่งผ่านขั้ว 5 ผ่านเข้าคอยของ potential relay สังเกตนะ ไฟก็วิ่ง C แล้วเข้าขดลวด S หรือขด start เหมือนกันเห็นไหม ลักษณะจะเป็นวงกลม ถึงมันจะมีเหลี่ยมก็ตามนะ ลักษณะจะเป็นวงกลมไฟจะวิ่งเป็นวงกลมอย่างนี้อีกส่วนหนึ่งก็ไปหา cap ไปหา cap ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเหมือนมีแหล่งจ่ายอยู่หนึ่งแหล่งจ่ายไฟให้ขดนี้จ่ายไฟให้ขดนี้ ถามว่า ไฟขดไหน ขดลวดขดไหนที่ต้องการกระแสไฟมากสุด มันก็ต้องเป็นขดนี้ นะ เพราะมันเส้นใหญ่กว่า รอบมันเยอะกว่า และนี่เส้นเล็ก รอบเล็ก เมื่อไฟต้องการตรงนี้มาก ไฟก็วิ่งมาตรงนี้เยอะ นะไฟก็วิ่งมาตรงนี้เช่นกัน แล้ว ลักษณะอย่างนี้ทางไฟฟ้าเขาเรียกว่า ค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้าระหว่างขดนี้กับขดนี้จะต่างกัน แรงจ่ายแรงเดียวกันแต่ค่าความต่างศักย์ต่างกันอันนี้ศักย์เยอะกว่าเพราะมันใหญ่ เพราะมันใหญ่โทษที อันนี้เล็ก ลักษณะอย่างนี้ทำให้เกิด แรงเหนี่ยวนำ ของ ไฟฟ้า และตรงนี้มันเกิดแรงเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่แล้ว ทำให้ตัวนี้ดึงกระแสฟึ่งมาดึงกระแสมาทางนี้ แล้ว ตัวนี้ก็เมื่อถูกดึงกระแสแล้วนะแรงแม่เหล็กเหนี่ยวนำของมันก็จะดึงแกน ของ contact ให้ขึ้นไป พอแกน contact ขึ้นไปมันก็ทำให้ contact ระหว่าง1กับ2นี้จากกัน พอ1กับ2จากกันเกิดอะไรขึ้นครับ ไฟตอนแรกขดสตาร์ท ขั้ว S วิ่งมาหา cap start เข้ามาหา neutral ครบวงจร ทำงานทันที พอ3วินาทีไม่เกิน5วิ contact 1 2จาก cap start ลอย พอ cap start ลอย cap start จะถูกตัดออกภายใน1-2 3-5 วินาทีไม่เกินนี้ มันก็จะทำงานแค่นี้อีกแล้วอันนี้ cap start เอาเปรียบอีกแล้ว ถูกตัดออกโดยขั้ว1ขั้ว2ของ potential relay อันนี้ถูกตัดออกแล้วสตาร์ททำงานช่วยสตาร์ทจึ้งจึ้งจึ้งสตาร์ทออกแล้วถูกตัดออกไฟก็เลยวิ่งมาทางนี้ แทน ตอนแรกก็วิ่งมาทั้งคู่แหละ พอถูกตัดออกไม่วิ่งมาทางนี้ละวิ่งมาทางนี้ทางเดียวเลยผ่าน cap run และเป็น neutral ขดสตาร์ทก็ทำงานขด run ก็ทำงาน แต่ขด run จะทำงานแรกๆหนักหน่อยเพราะจะมี cap start ช่วยก็จ่ายกระแสไฟไปตึ้งๆพอนี้ถูกตัดออกนะด้วยอำนาจของความต่างศักย์ ของไฟฟ้าของขดลวด2ขดอันนี้ถูกดึงออกนะ contact นี้จากกันนะครับ ไฟก็เลยวิ่งมาทางนี้ ไฟก็เลยวิ่งมาทางนี้ มาที่ที่เดียวกันนี่แหละครับผ่าน cap run cap เดียว แต่ขดทั้งสองขดก็ยังทำงานอยู่ นี่คือการสตาร์ทแบบ CSIR โดยช่วงสตาร์ท cap start จะช่วยในการสตาร์ทภายใน 3 วินาทีไม่เกิน 5 วินาที ก็จะถูกตัดออกโดย potential relay ถูกตัดออกระหว่างขา 1 กับขา 2 ซึ่งเป็น contact นะขั้ว1ขั้ว2ของ potential relay นะก็จะถูกตัดออก Cap start ก็ลอย ต่อ neutral เส้นเดียวไม่ทำงาน จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของ cap run แล้วก็ขดสตาร์ทขด run ของคอมเพรสเซอร์ทำงานตลอด จนกว่าจะมีการตัดของคอมเพรสเซอร์ แล้วก็เริ่มทำงานใหม่ นี่คือการทำงานของวงจรไฟฟ้าแบบ CSR ครับผม เข้าใจไหมครับ เฮ้ย ต้องเข้าใจสิมันไม่ยาก มันไม่ยากพอดีผมไม่ได้มีโอกาสที่จะไปอบรมกันตัวต่อตัว จะได้ถามตอบกันได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครได้ดูก็คอมเมนต์มาถามได้ ผมจะคอยตอบให้ หรือเจอกันตัวข้างตัวข้างนอกก็ถามได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะตอบ การทำงานของ PSC ลักษณะคล้ายกันนะ แต่อันนี้เป็น CSR นะ PSC ก็ใช้ cap run ตัวเดียว อันนี้ก็ใช้ cap ทั้ง run cap start แล้วก็มี potential relay นะครับ หลังจากคอมเพรสเซอร์สตาร์ทไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันบอกว่ามีความเร็วรอบประมาณ 75%ของรอบปกติ มันก็จะตัดตัวนี้ออก เพราะมันรอบมันจัดขึ้นเนี่ย ความต่างศักย์มันก็เพิ่มมากขึ้น มันก็จะดึงตัวนี้ออก contact ตัวนี้ออกเหมือนกันนะครับ ในช่วงการสตาร์ทจะดีกว่าแบบ PSC แต่ถ้าช่วงทำงานปกติก็จะเหมือนกัน ก็คือทำงานทั้งสองขดเหมือนกัน เห็นไหมทำงานทั้งสองขดเหมือนกัน ตรงช่วงมันตอนช่วงสตาร์ทกันนั่นเองนะมันจะกินกระแสสูงหน่อย เพราะว่าอันนี้จะเป็นมอคอมเพรสเซอร์ที่มีแรงม้าที่สูงสูงกว่า PSC นะครับ อ้าว เดี๋ยวค่อยต่อ เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะมาวงจรทั้งหมดให้ฟังนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ